ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ดี ลูกศิษย์ของครูคนนี้ ได้ดีเพราะรอยไม้ เรียวโอ้บ่แมนได้ดีเพราะยาหม่อง เพราะเราเป็นแพทย์แผนไทยเนาะ โอเค ฝากเพลงนี้นะครับผมไป มอบให้กับคุณแม่นะครับผมฟิวเป็น เอกในเรื่องของด้านวิชาแพทย์แผนไทยคุณแม่หมอหน่อยนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทให้ บิ๊กบอสคนนี้นะครับผม ได้มี ประสาทวิชานะฮะ ได้มีวิชาได้มาบำบัดสุขภาพของ คนไข้ทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะจนทุกวันนี้ได้รับการการันตีนะฮะผมจากองค์กรใหญ่ๆในประเทศไทยที่ได้เป็นหมอแพทย์แผนไทยหรือหมอนวดหรือหมอแพทย์แผนไทยนะฮะผมสาขานวดแผนไทยโลกเกียรติยศสามรางวัลระดับประเทศด้วยกัน นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะ <coughs> ไม่ได้ได้ดีเพราะรอยไม้เรียวนะได้ดีเพราะยาหม่องนะฮะผมใช้ยาหม่องนวดคนไข้นะจ๊ะโอเคฝากติดตามเรียวติดตาม YouTube TikTok Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ